โอ้ที่พักตรงนั้นสวยมากครับ เหมือน
ขนมจีนฮังเล
ขนมจีนเลยนะ
ขนมจีนแกงฮังเลค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นสะพานชมวิวทิวทัศน์นะฮะ ครับ จากสะพานมอญนะฮะ เป็นสะพานปูน นี่เลย จะเห็นแม่น้ำ แล้วก็นู่นสะพานมอญจะอยู่ทางนู้น นู่นเลยฮะ สะพานจะอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมฮะ สะพานมอญ นู่นฮะ โอเค นี่วิว สวยไหม สวย
หนูหรือวิว
วิว
ถึงแล้วค่ะ
มา หิวแล้ว
ถึงแล้ว
อะไรดีอ่ะ โจ๊กเนาะนี่
มามอญก็ต้องกินโจ๊ก
โจ๊กเนาะ
ที่นี่ร้านก็จะมีอยู่ประมาณ1 2 3ประมาณ3-4ร้านนะคะ
อ่า
ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะแวะร้านนี้เลย
เดี๋ยวลองดูเนาะ
ป้าเหยิน
ร้านอะไรอ่ะ
ป้าเหยิน
ปลาหยิน เหยียบได้ตรงนี้โอ้ใหญ่มากครับ นี่ดูทำตัวใหญ่ ใหญ่ไปเลยก็จะตัดแบบนี้ อันนี้เป็น
จ๋านี่เลยขนมจีนค่ะมีจ้ะปลา
มีโจ๊กไหมคะ
นี่
ท่องโกก็มีเครื่องดื่มร้อนเย็นก็มีจ้ะ
ครับเอาครับ
ยกใส่ไข่ไหมคะ
ใส่ฮะใส่หมดเลยทั้งหมดกี่ถ้วยหนู
เอามาหนึ่งก่อน
จ้ะยกใส่ไข่หนึ่ง
แล้วโยกินไหมลูก
เอาไข่ลวกครับ
ครับ
ไข่ลวกกับชานมร้อนครับ
ครับผมเดี๋ยวไปให้ครับ
ชานมร้อนนะฮะครับ หาที่นั่งไปลงไป
อัน
อันนี้อะไรอ่ะ
นี้เป็นขนมจีนฮังเล
ขนมจีนเลยนะ
ขนมจีนแกงฮังเลค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นโจ๊ก
โจ๊ก
แล้วก็สามารถไปใส่
อังโก
ปาท่องโก๋ตัวใหญ่ๆอันนี้ก็ตัดมาให้แล้ว
ตัวใหญ่ๆ อ๋อโจ๊กเด็กไม่ใส่ผักเด็กคนไหนอ่ะ เด็กเนี่ยนะเด็กมอญเนี่ยนะ นี่เลยครับเมนูเพิ่มพลังนะฮะไข่ลวกสำหรับคนขับรถไกล600กว่าโล นะนมร้อนนะฮะเขาใส่ยังไงอ่ะพริกไทยก่อนป่ะ
ใส่พริกไทยหน่อยนึง
ไข่ลวก หนึ่งนะนี่
แล้วก็ใส่ซอส
หน่อยนึงเหรอ
นี่
พอแล้ว
อันนี้หน่อยนึงปาบปาบปาบวิธีกินต้องกินแบบไหนครับ
คนหน่อย
คนหน่อยเขาเรียกไข่ลวกเลยนี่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  นี่ แล้วก็มีน้ำชาให้อีกอันหนึ่ง
ที่ ตะวันออกไม่มีแบบนี้
เหรอเขาเรียกอะไรอ่ะขออีกรอบไหม
ขนมจีนแกงฮังเล
อ๋อมันเผ็ดมันเปรี้ยวมันหวาน
ใช่รสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เหรอ น้องหยกอร่อยไหมลูก อร่อย เอาปลาสุกมันดูอีกอันหนึ่ง
ปลาท่องโกอร่อยปลาลองชิมเลย
เหรอ นี่มาถึงแล้วนะครับเคาน์เตอร์เช็คอิน ของเลฟ เล็ก
ไปเร็วเดี๋ยวอาหาร
เฮเว่นครับ ตอนนี้เช็คอินเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวเที่ยงกันนะครับไปลูกป่ะขึ้นรถไฟฟ้า มาถึงปุ๊บเย็นเลยครับร้อนอยู่ดีๆเย็นเลยฮะฝนตกชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวขึ้นรถไปส่งครับ ไปครับ ขึ้นครับโอเคขึ้นไป ครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วก็เล่นน้ำใช่ไหมลูก ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวข้างหลังโดนเหวี่ยง
เดี๋ยวรถมันเหวี่ยงนะฮะเดี๋ยวอ้วกอีกนะฮะ ครับลงจากรถยนต์ขึ้นรถรางครับผม แล้วเดี๋ยวลงจากนี้ขึ้นเรืออีกป่ะเนี่ย
ไม่ขึ้นแล้วนอน
วันนี้ 700โลเบาๆนะฮะ700โล พี่ออกเลยพี่ออกเลยพี่ออกรถเลยพี่ เอายัง ผมลงจากรถแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเช็คอิน ลงก่อนลง
อะไร
มา นี่ทางไป
พ่อไม่ยอมกลาง
ลงไม่ได้ไงถึงจะไม่หล่นน้ำ
โรงอาหารครับนี่บรรยากาศโอ้โหดูดิ
เดี๋ยววะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแพเลยครับฝั่งนู้นแพเลย
ป่วยมันเดินเร็วกว่าคนดีอีกว่ะเฮ้ย
หิวหิวหิว
คนป่วยเดิน
มา
มาแล้วครับฮะโอ้ที่พักตรงนั้นสวยมากครับเหมือน สวยเนาะในน้ำอะสวยเนาะ ตรงนู้น จอดรถตรงนู้นเดินมาตรงนี้เนาะโอ้ยสวยจริงตรงนี้สวยเวิร์งนี่สวย สวยกว่า
นี่มันรีสอร์ท5 ดาวพี่
5 ดาวครับผมรีสอร์ท5 ดาว มา700 โลเบาๆวันนี้700 โลเบาๆนะฮะเป็นไง
โยกแม่ไปไหนโยก
เอาแล้วแมสอ่ะ อ้าว
อ้าว
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
แมสก่อนเลยเอาไปก่อนเลย
ของตัวเองไม่เอาแมสมาเอาไอ้พกมา
นี่เดินทางมานะฮะ สวยฮะนี่เป็นสวนน้ำของรีสอร์ท Lake Heaven ที่ติดกับน้ำจะเป็นแบบนี้ นะฮะ
น้องโยกเดินเข้ามาใกล้ๆ
สวนน้ำครับเป็นสวนน้ำสวนน้ำโอเคเลยฮะกว้างๆโล่งๆเลย ครับ ตรงนี้เขามีอาหาร3 มื้อนะฮะ เขามีอาหาร3 มื้อกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมา เล่นน้ำกันต่อ
นี่แม่ที่กินข้าว
นี่เลยฮะวิวสวยเลย ศูนย์อาหารนะฮะ ศูนย์อาหาร ครับเข้ามาถึงแล้วนะฮะ อันนี้เรามาดูอาหารกันนะฮะอาหารเป็นแบบ บุฟเฟ่นะฮะของ Lake Heaven นะครับโอ้อาหารก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ก็จะเป็นโรงอาหารตักเองนะฮะ อาหารก็จะเป็นสไตล์บุฟเฟ่นะฮะตักเอาเองมีแบบราดข้าวเราดูนะฮะอันนี้มีอะไรมั่งมีอะไรน่ากินบ้าง น้ำพริกนะครับ น้ำพริก ผัก นะฮะน้ำพริกผัก ผักรวมนะฮะขอเปิดดูหน่อยโอ้โหน่าทานน่ากินนะครับจะเป็นผัดฉ่าลูกชิ้น โอ้น่ากินน่ากิน อันนี้จะเป็น ไก่ทอดนะฮะไก่ทอด ตักอาหารแบบราดข้าวเท่านั้นนะครับจะเป็น ไข่เจียวนะฮะนี้ข้าวสวยข้าวสวยอยู่นี่ ยำหมูยอก็มีเปิดได้อันนี้อะไร
อันนี้แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานนะฮะ
มีอยู่
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้มยำปลาทับทิม
มีตัวเพื่อนก็มี
ต้มยำปลาทับทิมนะครับของผัดหมี่ทรงเครื่องนะครับ มื้อเที่ยงของที่รีสอร์ท โอเคบรรยากาศรอบๆ สวยฮะห้องพักก็จะเป็นแบบนี้นะฮะที่ ติดแม่น้ำจะเป็นแบบนี้ นะฮะ สวยอยู่ เดี๋ยวขอดูภาพห้องพักแบบใกล้ๆ เนี่ยฮะมันจะอยู่
กินทีมื้อละพัน
นี่ฮะ เรียบร้อยฮะตักมาแล้วที่ดูเมื่อกี้ โอ้โห เยอะๆเลยฮะ นี่ต้มยำนะฮะ
ต้มยำปลา
ยำหมูยอแกงเขียวหวานผัดผักรวมน้ำพริกอะไรหนูตาแดงป่ะ
อ่อง
พริกอ่องพริกอ่อง ข้าวผัด
ไข่เจียว
ต้มยำนะครับ
ไก่ทอด มีด้วย บนนู่นลูก
นี่นั่งกินแบบนี้โอ้โหวิว5 ดาวจริงฮะสมชื่อ นี่มาถึงแล้วนะครับห้องพัก แบบอยู่ข้างบนนะฮะไม่ได้อยู่บนแพข้างล่าง เพราะบนข้างล่างเต็ม นะจองไม่ทันแล้วมาพักข้างบนข้างบนนี่ก็สวยนะฮะดูทางเดินห้องเยอะมากนะฮะมันจะมีห้องอยู่2ไทป์ เนี่ยไทป์แบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูข้างในห้องพักกันว่ามีอะไรบ้าง ดูข้างในห้องพักกัน นี่ดูดิใหญ่มีสระน้ำข้างบนนี้ด้วยนอกจากมีข้างล่างแล้วมีข้างบนด้วย พนักงานเข็นของมาให้ดูแลดีแอร์เปิดไว้รอเสร็จเรียบร้อยครับ แอร์มาถึงก็คือเย็นเลยเราไม่ต้องเปิดเลยนี่ ห้องครับ ห้องก็
ก็เย็นดี
สวยฮะห้องนี่โอ้ยดูดีเลยฮะดูดีเลย ห้องน้ำครับ ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำแยกด้วยนะฮะมีกระจกด้วย ห้องน้ำโอเคสะอาดนะฮะมีตู้เสื้อผ้ามีทีวีมีตู้เย็น นะฮะ โอเคฮะผ่านฮะที่นี่ดีเลยครับ Lake Heaven Resort นะครับ ไซโยกนะครับชื่อก็ตามนี้เลย เนี่ย Lake Heaven Resort นะครับโอเค วิวบรรยากาศ มีเด็กเล็กมาเนี่ยสระน้ำข้างบนก็มีนะฮะ สระน้ำที่อยู่ในเขื่อนก็มีนะครับมีหมดเลย สะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ
อะไรลูกอะไร
มาแล้วนะครับอันนี้มือค่ำมือที่สอง โอ้โหไม่มีที่วางนะครับผมไม่มีที่วาง แล้วหยกกินอะไรลูก นี่ฮะอันนี้อะไรอ่ะ
ยำไข่ดาว
ยำไข่ดาวนะฮะ ขาหมูเอ้ยไก่ต้มน้ำปลาป่ะหรือขาหมู
ไก่
ไก่ต้มน้ำปลาป่ะ
ต้มพะโล้ไก่ต้มพะโล้
อะไรไม่รู้ฮะ อันนี้จะเป็น
ผักรวมมิตร
ผัดผักรวมมิตรผัดผักน้ำมันหอย
ไก่กระเทียม
อันนี้อะไรไก่กระเทียมไก่ทอดกระเทียม
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำนะฮะส้มตำ ผัดซีอิ๊วนะฮะลาบหมู
ลาบ
ต้มยำ
ต้มยำปลากระพง
อะไรอีกอะข้าวผัด น้ำพริก
ผักกุนเชียง
กะปิ
พริกกะปิ
นะฮะมีอะไรครับ อะไรครบแล้วฮะ
เริ่มกินได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ กินกันเลย ระหว่างกินเราจะพูดถึงแพ็กเกจราคาค่าห้อง รวมแพ็กเกจวันธรรมดาห้องละ 2,600 บาท ตกแล้วคนละ 1,300 บาทเท่านั้น ส่วนเด็กเล็กไม่ถึง100 เซนเข้าฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย 100 ถึง 130 เซนครึ่งราคาจาก 1,300 นะจ๊ะ ราคานี้รวม water park และแพเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเจ็ตสกี banana boat และเรือเป็ดต้องเสียตังค์เพิ่ม แพ็กเกจมีอาหารให้ 3 มื้อ เป็นบุฟเฟ่ต์หมดเลย ทั้งกลางวัน เย็น และมื้อเช้าค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆ กับมัลดีฟส์น้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทย และวันนี้เราก็มีภาพบรรยากาศของแพเปียกมาฝากกันด้วยค่ะ
อันนี้ 9:30นะฮะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันนะครับ เดี๋ยวไปดูอาหารเช้าอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศรอบๆ พอเมื่อวานมาถึง ก็เล่นน้ำเลย ไม่ได้เก็บอะไรเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศกัน
หนึ่งสองสาม นี่ดูเลยว่ะ เยี่ยกูปิ้นเลย ก็บอกให้เจ็บท้องไม่ให้เจ็บเบี่ยงอันนี้ไม่ปิ้น ได้ไหมคะ ให้ร่วงเลยอ่ะ200 เมตรเหรอ ไอ้ยืมแม่หน่อยดิ ขาดาว
มาดูดิมาดูดิ มาที่นี่ต่อนะครับ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ นะฮะ
ค่าเข้าคนละ 100 บาท
เดินเลย ค่าเข้าคนละ100
รถยนต์30 มอเตอร์ไซค์20
รถยนต์ 30แล้วผู้สูงอายุ
ผู้อยู่อายุ60
ฟรี
ปีเข้าฟรีค่ะเด็ก 50 บาท
แล้วเด็ก50 บาทนะอันนี้อยู่ตรงป้ายแล้ว
นี่ประมาณ1,000
แล้วมันเดินไปไกลไหมน้ำตก
500 เมตรค่ะชั้นที่หนึ่งคือ500 เมตร
แล้วถ้าไม่อยากเดินอ่ะ
ขึ้นรถกอล์ฟ
เหรอ
คนละ30 บาท เอาถ่ายแล้วเร็วเร็วโอเค
นี่เลยฮะน้ำตกเอรา นี่เลยฮะ
ยืนดีๆรอรถกอล์ฟ
เราไม่เดินฮะเราไม่เดินเรา
รักสบาย
น้ำตกจ้ะน้ำตกเอราวัณจ้ะ นี่ฮะเรานั่งรถกอล์ฟนะฮะ โอ้โหทางลงฮะทางลงเนินครับเกาะแน่นๆนะน้องหยกจับแน่นๆนะน้องหยกนะ
โยกเกาะไว้นะลูกโยก
โอ้ไม่ได้ชมธรรมชาติเลย
อ้าว
อ้าว
ใครบอก
ครับ
ไปหล่นไม่รู้นะเว้ยมีเกียร์ถอยหลังด้วยไปแล้วไปเลย
เออ
อ๋อมีกางเต็นท์ได้เลยนะที่นี่ ไม่กางค่ะ
ถามทำไมอะแม่ อันนี้เราเดินขึ้นมาแล้วนะฮะชั้นหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะไป น้ำตกเอราวัณชั้นสอง คือป้ายเดินไปชั้นสองนี่ฮะชั้นหนึ่งก็จะประมาณนี้ คนเยอะเลย เนี่ยเด็กเขาเล่นกันเต็มเลยน้องหยกเห็นไหม เนี่ย ถึงแล้วชั้นสอง อยู่ตรงนี้เลย เล่นตรงนี้เลยเนี่ย แต่ระวังมันลื่นนะ ชั้นสองครับ เล่นตรงนี้ได้เปล่าน้องหยกอ่ะ โดนปลาล้อมเลยเหรอ ถึงไหมขาถึงไหม ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวบาดขา อันนี้บรรยากาศร้าน คีรีธาราฮะ ไป ริมน้ำดีกว่าริมน้ำดีกว่าครับ โอเค บรรยากาศครับร้านคีรีธารานะฮะมันจะอยู่ริมแม่น้ำ อะไรอะต้มยำปลาคัง นี่ ปลาคังผัดพริก ขี้หนูใช่ไหม
ใช่
แม่เหรอ
ไข่เจียว
ไข่เจียวพระอาทิตย์
ไข่เจียวพระอาทิตย์จะมีปูมีกุ้งมีข้าวหอม
ข้าวหอม
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ยำส้มโอโบราณ
ยำส้มโอโบราณนะโอเคครับ
แล้วก็มาใหม่แล้วค่ะ
มาใหม่อีกแล้ว
มาใหม่อันนี้อะไรคะ นั่นคือหมู
ปลาช่อนคีรี
วางตรงนี้
มาแล้วฮะปลาช่อนคีรีโอ้ย ปลาช่อนจริงไหมมีหัวเลย
ฮะ ไม่ที่มันจับได้เพราะไม่มีหัวไง
ปลาช่อนคีรีนะ
ยังไม่ต้องหาลูกเป็นไฟหรอกนะ
มาตาเลยมา
โอ๊ยถอยถอย
ตา น้ำเย็น
หมูชมวงน้ำหมูชมวงอันนี้ข้าว
นี่ครับ นี่เลยหิวไหมหิวไหม
น้ำหมายจกน้ำของ
น้องหยกเป็นไฟของหนู
ไป
ตืดตืด
หนูกินไปชิ้นหนึ่งแล้ว
แล้วนี่ไข่เจียวอยู่นี่ของหนูอยู่นี่เลย
อยู่นี่
นี่เลยเรานั่งกินข้าวอยู่ริมนี้เลยครับนู่นสะพานแม่น้ำแควอยู่อยู่ตรงนู้นเลย
ปากมาปากมา
นู่นเลย
น้ำ
เออ
ดีมาก
วิวดี นี่ริมแม่น้ำแควนะฮะ
ไข่
ปากมาปากมา
น้ำอยู่น้ำ
นี่ไงน้องตักให้อยู่แล้วรอแป๊บอันนี้ถุงอันนี้ปลาเหรอคะ
จ้าอ้าว
ไม่ใช่นี่ปลาเลยคะ
<laughs> ยายถามอ้าวกดตีนเหรอ มึงเห็นเป็นอะไรอ่ะ เห็นเป็นเต่าอ่ะ
นี่ดีกว่า
ยายบอกอ้าวไอ้นี่นี่
ถุงละร้อยฮะ ถุงละร้อยเก็บไว้ให้ยายคนอื่นยายอันนี้
อ้าว
หนูปล่อย80 บาทแต่หนูให้ยาย100เลย โอเคไหมยาย ยายบอกโอเคแล้ว
ขาดจะขาดตายตายอยู่แล้ว
ยายมันโยนลงได้เลยใช่ป่ะครับ
เทไปเลย
เทตึมเลยไม่ตายนะ
ไม่ตายมาโทษ
เราควรเอาไปให้ยายยายบุ๋มต้ม
อ่ะโยนลงอ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับทริปเมืองกาญ อันนี้เรามาปล่อยปลากันที่สะพานแม่น้ำแควนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เอาพี่ถ่ายวิดีโอนะ
ไม่กล้ายื่นมือออกไป
ว้าว ปลาลอยฟ้า ไปแล้ว
ปลาโดดสะพาน ฮะ
ปลาไปแล้ว
ไปแล้วครับยายงวดนี้ขอรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ได้จ้ะ
<laughs> ได้จ้ะยายให้ใช่ไหมฮะ <laughs> 671นะฮะใช่ไหมครับยาย ครับตามนี้ครับยายขอบคุณครับ นี่เนี่ยบรรยากาศ
เหนื่อย